สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญห้าบาท พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เป็นเหรียญหายากในลำดับที่สามนะครับ ตัวอย่างด้านหน้าเหรียญนะครับ ตัวอย่างของด้านหลังเหรียญครับ เหรียญห้าบาท พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ จะเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่น้อยอยู่ในลำดับที่สามนะครับ จะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญนะครับ ถือว่าน้อยเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเหรียญนะครับ เหรียญห้าบาท พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ ของพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปของพระอุโบสถของวัดเบญจมบพิตรนะครับ โดยมีตัวหนังสือประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ตัวเลขก็จะเป็นห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยครับ จะเป็นเหรียญหายากลำดับที่สามนะครับ ก็จะมีราคาซื้อขายอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ราคาซื้อขายแต่ละเว็บนะครับ ก็จะต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีทั้งแบบผ่านใช้งาน แล้วก็แบบใหม่เลย หรือแบบที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เลยจะเปรียบเทียบกันแต่ละเว็บให้ดูนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ โดยเหรียญห้าบาท สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ สำหรับมาเว็บนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเว็บนะครับ ก็จะซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาท สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แบบ ยู เอ็น ซี นะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน ราคาก็จะพอๆกันนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญที่ ยู เอ็น ซี แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ก็จะมีราคาซื้อขายกันอยู่เหมือนกันครับ ก็ขึ้นอยู่แต่กับสภาพของเหรียญนะครับ เว็บนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เว็บนี้นะครับ ก็จะรับซื้อกันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ ราคาซื้อขายแต่ละเว็บก็จะต่างกันไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับตัวสภาพของเหรียญนะครับ แล้วก็การตกลงซื้อขายกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขายเลยครับ อาจจะซื้อขายกันแพงกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่การตกลงกันเลยนะครับ สรุปเลยนะครับ เหรียญห้าบาท สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ยังเป็นเหรียญห้าบาทที่น่าสะสมอยู่นะครับ เพราะว่าติดอันดับสามนะครับ มีจำนวนการผลิตที่น้อย แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของราคาเหรียญนะครับ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หรือเป็นเหรียญใหม่ ยู เอ็น ซี นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โดยประมาณ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ ราคาก็โดยประมาณนี้นะครับ เหรียญห้าบาท พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยครับ ติดหนึ่งในสามนะครับ เป็นอันดับที่สามของเหรียญห้าบาทหายากนะครับ เป็นจำนวนการผลิตที่น้อยนะครับ อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเหรียญนะครับ ยังน่าสะสมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ราคามูลค่ายังไม่สูงมากนะครับ แนะนำให้ใครที่มีนะครับ ให้เก็บไว้นะครับ เพื่อเก็งกำไรนะครับ อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ในอนาคตก็อาจจะมีราคาสูงขึ้นก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ